สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกอล์ฟ 54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับ TOYota SIENTA 1.5V นะฮะเป็น Sienta รุ่นท็อปสุดประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ข้างไฟหน้า LED ไฟท้าย LED นะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าฟังก์ชันมันเยอะกว่าตัว G ค่อนข้างเยอะนะหลายๆอย่างเนี่ยที่รวมๆกันเนี่ยมันเยอะกว่าตัว G เยอะมากนะครับผมคันนี้นะครับปี 2018 นะเลขไมล์อยู่ที่ 28,000 กิโลนะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ 620,000 บาทนะครับผมหลายๆท่านก็ฟังราคาแล้วก็อาจจะคิดว่าทำไมราคามันสูงจังนะครับผมคันนี้ต้องบอกก่อนว่าสภาพที่ผมรับเข้ามาเนี่ยสภาพสวยมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีสันโดยรอบสภาพภายในนะครับผมเครื่องยนต์ช่วงล่างเลขไมล์ปีนะฮะคือทุกอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับสภาพมันสวยมากต้องบอกเลยว่ามันสวยมากแล้วก็ผมรับมาต้นทุนสูงมากนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเพราะว่ามีลูกค้าถามมาเยอะมีลูกค้าสอบถามมาว่ามี Sienta ไหมนะฮะผมก็เลยต้องไปหาคันที่มันสวยที่สุดเข้ามาแล้วก็ราคามันก็เลยสูงตามไปด้วยนะฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะผมจะคอมเมนต์ว่าแพงก็คอมเมนต์ได้เลยนะฮะไม่ได้ว่าอะไรนะเดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้มันจะสวยอย่างที่ผมโม้ไว้หรือเปล่านะผมเดี๋ยวตามชมกันในคลิปได้เลยครับ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะผมในส่วนของภายนอกเนี่ยต้องบอกว่าสีสันเรียบร้อยมากๆนะผมไม่มีในส่วนของริ้วรอยไม่มีในส่วนของรอยเบียดไม่มีในส่วนของสะเก็ดหินนะฮะสภาพคือสวยเลยนะฮะสวยเลยสีเดิมจากโรงงานนะครับผมคือสภาพดีอ่ะเป็นรถที่สภาพดีมากๆนะผมไฟหน้านะผมเป็นระบบ LED นะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะฮะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติด้วยเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมไฟสูงต่ำต้องเปิดเอาเองนะฮะไม่สามารถอัตโนมัติได้มันไม่มีเซ็นเซอร์ตรงนั้นนะแต่ในส่วนของโคมเนี่ยเป็นโคมสีดำแล้วก็เป็น LED นะครับผมด้านข้างของมุมเนี่ยจะเป็นไฟหรี่นะฮะตรงเนี้ยคือเป็นไฟหรี่นะส่วนไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านล่างตรงนี้ เนี่ยคือไฟ Daytime Running Light นะครับผมคือเขาจะดีไซน์แปลกๆหน่อยนะตอนแรกที่ผมมองเนี่ยก็เข้าใจว่าด้านล่างคือไฟตัดหมอกจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกนะมีไฟ Daytime ที่อยู่ด้านล่างส่วนไฟหรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับผมมันก็ดีไซน์แปลกๆดีนะฮะกระจังด้านหน้านะครับผมมีเดิน ริ้วโครเมียมรอบๆนะฮะเป็นริ้วโครเมียมรอบๆกระจังนะครับผมดีไซน์ด้านหน้าอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะตอนแรกผมก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่า พอมองมันบ่อยๆแล้วมันดูสวยมันดูแปลกตาดีนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละท่านนะแต่ส่วนตัวผมที่ผมใช้อยู่อ่ะคือก่อนหน้านี้ผมก็มองแบบเฮ้ยรถอะไรวะแม่งออกแบบแปลกๆนะฮะแต่ว่าพอเราเห็นบ่อยๆเฮ้ยมันดูแบบมีเสน่ห์ดีนะครับผมนี่คือในส่วนของด้านหน้านะด้านหน้าคือสภาพสวยเลยนะฮะสวยเลยมาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด16นิ้วนะเป็นล้อแม็กที่ลายสวยนะฮะต้องบอกว่าลายสวยคือไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะหรือว่าจะแต่งก็ได้นะมีในกลุ่มเขาแต่งกันเยอะแยะเลยนะ ขนาด16นิ้วยางที่สวมใส่อยู่เป็นยางปี 2018 ก็คือยางติดรถมานะครับผมแต่ว่าสภาพยางเนี่ยยังดีๆอยู่เลยนะเนื้อยางไม่มีแข็งไม่มีแตกลายงานะผมร่องยางยังหนาๆอยู่เลยนะครับผมเพราะว่าเขาใช้มาแค่ 25,000 กิโลเท่านั้นเองนะนี่คือสภาพของยางนะผมในส่วนของ ระบบห้ามล้อก็เป็นดิสทั้ง 4 ล้อนะฮะมีระบบ ABS EBD BA นะครับผมมีระบบ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอะไรต่างๆ มีมาให้หมดนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าถ้าอยู่ในกลุ่ม segment เดียวกันเนี่ยถ้าเทียบเคียงกับตัว suzuki ertiga นะฮะ mitsubishi xpander นะครับผม หรือว่าเป็น honda freed นะฮะ ส่วนตัวผมชอบช่วงล่างของ Sienta เพราะว่าผมได้ไปลองขับมาหมดแล้วนะครับผมตอนเลือกรถเนี่ยผมไปลองขับหมดแล้วผมไม่ชอบ feeling ของ Xpander แล้วก็ไม่ชอบ feeling ของ Ertiga นะครับผมแต่พอมาลองขับ Sienta แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคอ่ะมันเข้ากับ look สไตล์การขับขี่ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะช่วงล่างค่อนข้างดีนะผม handling ของพวงมาลัยค่อนข้างดีเลยนะฮะเวลาเจอถนนขรุขระลูกรังอะไรเงี้ยพวงมาลัยไม่สั่นนะพวงมาลัยเขานิ่งมากๆนะครับผมคือมันดีมากนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะแต่ส่วนตัวผมชอบนะครับผมนี่คือในส่วนของ ช่วงล่างแล้วก็ล้อของเขานะแล้วก็สีสันด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่าสีสันเรียบร้อยมากๆไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะสภาพคือสวยอ่ะคือสวยเลยนะฮะคือเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะนี่คือสภาพสีนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันด้านข้างก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมเป็นแบบ LED นะแล้วก็มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีระบบ keyless ให้นะครับเพียงแค่คุณแตะปุ๊บ รถก็จะล็อกนะฮะเนี่ยแตะปุ๊บรถล็อกเนี่ยล็อกแล้วนะเปิดไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้แต่ถ้าคุณจะเปิดนะครับผมเอามือสวม รถก็จะเปิดนะครับผมเนี่ยมันเป็นระบบที่ทันสมัยมากๆเพราะว่าใช้ระบบ keyless นะครับการตกแต่งเสาหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะครับเป็นสีดำด้านทำให้ตัวรถมันดูแปลกตาดีนะดูมีเสน่ห์ดีนะครับผมและจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับผมเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะถ้าในรุ่น G จะเป็นแค่ด้านเดียวคือด้านซ้ายส่วนด้านขวาจะเป็นแบบธรรมดาแต่ถ้าเป็นรุ่น V เนี่ยคุณจะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะตรงนี้ถือว่าดีมากๆเป็นจุดขายของเขานะเป็นจุดขายของเขานะครับมาดูด้านท้ายกันต่อนะฮะ ในส่วนของด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะเป็นแบบ LED เลยไฟหรี่เนี่ยก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะอยู่ขอบๆตรงนี้นะครับผมคือมันดูสวยกลางคืนมันดูสวยนะมันเป็นLED เป็นเส้นๆนะครับผมแล้วก็ไฟเบรกอะไรต่างๆก็เป็นแบบ LED หมดนะการตกแต่งของเขาก็จะมีริ้วสีดำนะครับผมเหมือนแบบเหมือนมันมีหนวดอ่ะเหมือนมันมีหนวดเหมือนหนวดมีเคราอะไรพวกนี้นะดีไซน์มันก็จะดูแบบแปลกๆหน่อยคือดีไซน์ของ Sienta เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นดีไซน์ของฝั่งญี่ปุ่นนะฝั่งญี่ปุ่นเขาเป็นคนออกแบบไอ้รถรุ่นนี้นะฮะ ต้นแบบของเขาก็คือรองเท้า เนี่ยต้นแบบของ Sienta คือรองเท้านะฮะรองเท้าเอามาเป็นต้นแบบแล้วก็ดีไซน์ออกมาให้กลายเป็นตัวรถนะฮะเวอร์ชันญี่ปุ่นกับเวอร์ชันที่ไทยนำมาจำหน่ายเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะของไทยเนี่ยจะได้ฟังก์ชันของฝั่งอินโดนะฮะแต่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นน่ะมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะผมในส่วนของกระจังหน้าการตกแต่งต่างๆก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่นี่ของฝั่งอินโดเขาก็ดูสวยเหมือนกันนะสวยเหมือนกันนะครับผมด้านท้ายเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังให้นะฮะหนึ่งตัวมีกล้องมองหลังให้มีโลโก้รหัสรุ่น V แล้วก็คำว่า Sienta ให้นะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับผมก็ดูเท่ดีไฟเบรกอะไรก็มีมาให้นะฮะฝาท้ายเป็นแบบธรรมดานะครับผมนี่ ฝาท้ายเป็นแบบธรรมดานะพื้นที่การขนสัมภาระเนี่ยถ้านั่งครบทุกตำแหน่งเนี่ยพื้นที่จะน้อยมากนะครับเมื่อล่าสุดผมไป ปีใหม่ไปเที่ยวปีใหม่นะฮะขนของได้น้อยเพราะว่าผมนั่ง7คนเลยแบบเต็มที่นั่งเลย ขนของได้น้อยมากต้องเอากระเป๋าทุกอย่างของคุณน่ะ มาวางไว้บนตักนะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเวลาเราวางของน่ะมันจะไหลลงมาหมดเลยเว้ยมันจะไหลลงมาเพราะว่ามัน slope ลงด้านท้ายนะฮะอันนี้คือจุดด้อยของเขานะฮะเวลาคุณวางของอะไรเนี่ย ของมันก็จะคอยจะไหลลงตลอดนะครับผมเวลาเปิดฝากระโปรงมามันก็จะไหลลงหมดเลยนะอันนี้คือจุดอ่อนนะฮะแต่ถ้าคุณนั่งแค่2แถวก็พับเบาะนะฮะแล้วก็เก็บให้มันเรียบร้อยนะก็จะมีพื้นที่การวางของที่ค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะเดี๋ยวทำให้ดูนะเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บหนึ่ง การพับเบาะของเขาเนี่ยคือมันจะต้องเดินวนไปวนมาหน่อยนะนี่ยกอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมเสร็จแล้ว ก็กลับมาที่ด้านหลังนะฮะดึงเชือกปึ๊บยกขึ้นไปเอาลงล่าง วับอย่างนี้ เนี่ยคือการพับเบาะของเขานะมันก็จะกลายเป็นแบบพื้นที่การวางของที่ค่อนข้างเยอะนะถ้าเบาะแถว2คุณก็ยังไม่ได้นั่งนะเนี่ยมันจะกว้างขนาดนี้เลยคือสามารถเอาที่นอนมาปูแล้วก็นอนได้อย่างนี้ดีกว่ามันกว้างมากนะครับผมอันนี้คือในส่วนของการเก็บสัมภาระนะแต่ถ้าคุณนั่งแค่2แถวหน้าพื้นที่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะมีประมาณนี้ก็สามารถที่จะขนของอะไรได้เนาะอันนี้คือในส่วนของการขนสัมภาระนะเดี๋ยวเรามาดูการนั่งโดยสารดีกว่านะครับผมว่าแถว3แถว2นั่งแล้วรู้สึกยังไงเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามไปด้านในครับ วิธีการขึ้นลงเบาะแถวที่3นะครับผมก็คือพับเบาะนะฮะพับเบาะก็จะมีพื้นที่ในการขึ้นลงรถเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะเพราะว่าเบาะเขาใช้แบบพลิกตะแคงนะฮะวิธีการขึ้นก็ง่ายๆครับผมหาอะไรจับนะฮะจับให้มั่นแล้วก็พยุงตัวขึ้นไปนะครับการนั่งโดยสารของ Sienta เนี่ยต้องบอกว่า นั่งได้นะฮะนั่งได้คือถ้าคุณเฮ้ยจะลงมาด้วยกันอ๋อมันติดหัวหมอนโอเค นี่นะฮะ คือการนั่งเนี่ยต้องบอกว่านั่งได้ไหมมันนั่งได้นะแต่ว่าต้องให้เบาะแถวที่2เนี่ยเขาเลื่อนเดินหน้าไปหน่อยนะฮะคือถ้าเขาไม่เลื่อนเดินหน้าเลยเนี่ยขาเราเนี่ยก็ต้องไปอยู่ในส่วนของใต้เบาะของเบาะแถวที่2เข้าใจไหมเท้าของเราเนี่ยต้องไปวางใต้เบาะเขานะฮะไม่งั้นเราก็จะวางขาไม่ได้แต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นเข่าหัวเข่าคุณเนี่ยมันก็จะติดเบาะติดแบบนี้เลยนะครับติดแบบนี้เลยนะ มันค่อนข้างที่จะไม่ได้กว้างอะไรมากนะก็ไม่ได้กว้างอะไรมากแต่ว่าถ้าเขาเผื่อแผ่พื้นที่ด้านหลังก็จะนั่งได้นะครับและสิ่งสำคัญเลยคือด้านหลังเนี่ยพนักพิงเนี่ยมันปรับได้ระดับหนึ่งครึ่งระดับไม่ได้ระดับหนึ่งปรับได้ครึ่งระดับนะฮะคือปกติแล้วเนี่ยเบาะมันจะเป็นลักษณะนี้นี่มันจะอย่างนี้มันจะค่อนข้างชันมันจะนั่งไม่สะดวกนะฮะแต่ว่าคุณสามารถที่จะปรับพนักพิงให้มันเอนไปอีกหน่อยได้ประมาณครึ่งระดับนะฮะก็ทำให้เวลาเรานั่งโดยสารเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคอ่ะมันโอเคนะแต่ว่าหัวเข่ามันจะติดไปหน่อยนะครับหัวหมอนสามารถปรับขึ้นลงได้มีช่องวางแก้วน้ำให้ซ้ายขวาแล้วก็มีลำโพงอยู่ด้านหลังนะคันนี้มีลำโพงให้6ดอกนะมีในส่วนของลำโพงเนี่ย 4 ตัวแล้วก็ tweeter อีก 2 เป็น 6 นะครับผมในส่วนของเครื่องเสียงของเขานะแต่ก็ไม่ได้เสียงดีอะไรมากนะก็อาจจะต้องไปติดตัว sub box เพิ่มเพราะว่าในส่วนของเสียงทุ้มมันไม่ค่อยมีนะฮะก็ต้องมาติด sub box เพิ่มนะครับผมอันนี้ก็แนะนำกันเนาะนี่คือในส่วนของด้านท้ายเบาะแถวที่3นะครับผมถามว่านั่งได้ไหมมันนั่งได้แหละแต่ว่ามันจะแคบไปหน่อยนะครับผมกระจกด้านข้างก็บานใหญ่อยู่นะฮะไม่ได้อึดอัดอะไรมากเนาะมีที่วางแก้วน้ำมีที่วางของต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะต้องบอกอย่างนี้นะฮะประโยชน์ใช้สอยมันก็เยอะอยู่นะฮะโอเคนี่คือในส่วนของเบาะแถว3เดี๋ยวขอลงไปที่เบาะแถว2นะครับวิธีการดึงเบาะนะถ้าคุณนั่งอยู่นะถ้าคุณนั่งอยู่จะมีเชือกด้านข้างให้นี่ จะมีเชือกนะครับคุณก็ดึงเชือกตรงนี้ดึงเชือกปุ๊บ แล้วก็ยกเบาะขึ้นนะฮะ ต้องเอาขึ้นก่อนอย่างนี้อึ๊บ ดึงเชือกนะครับอย่างนี้มันก็จะพลิกไปนะครับผมคุณก็สามารถที่จะลงรถได้แต่ว่าถ้าเบาะมันเป็นลักษณะนี้คุณจะดึงไม่ได้นะดึงไม่ได้ดึงแล้วมันไม่ขึ้นนะครับผมต้องยกขึ้นมาก่อนยกขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ดึงเชือกปึ๊บ เบาะมันถึงจะยกได้นี่คือวิธีการใช้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปนั่งเบาะแถว2กันต่อครับ มาส่วนเบาะแถวที่2เนี่ยไม่มีปัญหาหรอกการนั่งโดยสารนะพนักพิงสามารถปรับได้ด้วยนะเนี่ยปรับได้ปรับนอนได้เลยอ่ะปรับได้ขนาดเนี้ยปรับได้เยอะมากนะปรับได้เยอะมากนะครับผมเป็นแบบพับแบบ 50-50 นะครับไม่ใช่ 60-40 นะแบ่งเป็นครึ่งๆเลย 50-50 นะครับผมการนั่งโดยสารเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่ามันจะเสียอย่างมันไม่มีที่พักแขนนะฮะมันที่พักแขนมันไม่มีถ้ามันมีมันจะดีกว่านี้นะฮะก็ต้องหาตุ๊กตาอะไรมาวางนะครับผมเอาไว้พักแขนเนาะถ้าคุณปรับเอนสุดเนี่ยนั่งแล้วมันก็ไม่ได้สบายหรอกมันเหมือนกับเราหงายท้องเอาไว้นอนนะฮะต้องปรับขึ้นมาให้มันประมาณนี้ การนั่งโดยสารก็จะดีขึ้นนะครับดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะมากพื้นที่อะไรเหลือเฟือนะครับผมแต่ถ้ามีเบาะแถว3คุณก็เลื่อนเบาะขึ้นมา เขาก็จะมีพื้นที่ในการวางขานะครับผมด้านหน้าก็มีพื้นที่ขาของเราเล็กน้อยนะก็ไม่ได้ติดเบาะอะไรมากนะถือว่าโอเคเลยนะนั่ง3แถวนั่งได้นะใช้งานได้จริงนะครับผมมีจอเพดานให้ในรุ่น V นะนี่มีจอให้นะผมเอาไว้ดู entertainment สื่อต่างๆนะครับถือว่าดีเลยนะฮะแล้วก็เครื่องเล่นนี้สามารถที่จะ sync แยกจากด้านหน้าได้นะครับผมโดยการเชื่อมต่อพวกUSB อะไรพวกนี้เนี่ยมีช่อง USB ให้นะเวลาคุณจะฟังเพลงนะครับผมและเสียงอ่ะมันจะออกลำโพงก็ต่อเมื่อเราเชื่อมต่อคลื่น FM ให้มันตรงกับด้านหน้านะเข้าใจไหมมันเป็นระบบแบบใช้คลื่นความถี่ในการเชื่อมต่อเว้ยสมมุติว่าคุณจะฟัง USB นะเสียบ USB เข้าไปจะฟังเพลงใช่ไหมคุณก็ต้องไปปรับคลื่นวิทยุด้านหน้านะครับคุณตั้งค่าในนี้ว่าเป็นคลื่น 93.1 นะสมมุตินะ 93.1 ก็ต้องไปตั้งคลื่นวิทยุด้านหน้าให้เป็น 93.1 เหมือนกันนะเสียงมันถึงจะออกนะอันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับผมซึ่งถามว่ามันคุณภาพเสียงเป็นไงมันมีเสียงแทรกนะฮะมันมีเสียงแทรกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นคลื่นความถี่แบบใช้งานทั่วไปอ่ะ มันก็จะมีเสียงแทรกเสียงจิ๊ดจัดจิ๊ดจัดอะไรอย่างช็อตๆอ่ะอันนี้ก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้า sync จากด้านหน้าเลยมันจะดีนะครับภาพที่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้คมชัดอะไรมากหรอกนะแต่ก็พอดูได้นะครับผมก็พอดูได้ถ้าด้านหน้าเขาดูหนังด้านหลังก็ดูหนังด้วยอันนี้ถือว่าดีมากนะฮะ มีไฟส่องสว่างให้โคตรสว่างเลยเนี่ยไฟตรงเนี้ย สว่างมากนะครับผมต้องบอกเลยว่ากลางคืนนี่คือสว่างหาของอะไรเนี่ยเจอแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันสว่างมากถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปนะผมมีช่องแอร์ให้4ช่องด้านหลังนะฮะมี ที่ปรับระดับได้4ระดับนะแรงลมอ่ะปรับได้4ระดับเลยนะจาก low ไปถึง high เนี่ยปรับได้4ระดับนะแล้วก็มีช่อง4ช่องตรงนี้ช่องแอร์เยอะนะช่องแอร์เยอะมากมีไฟส่องสว่างตรงนี้ให้อีก1ดวงนี่ตรงนี้ โอเคนะฮะสำหรับเบาะแถวที่2คือมันไม่มีปัญหาอะไรนะการนั่งโดยสารนะแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงอะไรรู้ป่ะมันที่ใส่ของมันไม่ค่อยมีนะครับคือรูปแบบมันเป็นแบบประตูสไลด์ไฟฟ้านะฮะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าและทีนี้พอเราปิดประตูเนี่ยที่พักแขนด้านข้างมันก็ไม่มีนะฮะมันไม่เหมือนรถที่เปิดประตูแบบกระแทกออกเนี่ยเห็นป่ะที่พักแขนมันไม่มีเว้ยเพราะมันเป็นรูปแบบสไลด์ไงมันวางแขนด้านข้างไม่ได้ซึ่งมันจะไม่มีที่พักแขนทั้งตรงกลางแล้วก็ด้านข้างนี่คือข้อด้อยนะนี่คือข้อด้อยของแบบประตูสไลด์ไฟฟ้านะ ถ้าคุณจะต้องการที่พักแขนนู่นนี่นั่นนะฮะต้องการที่วางขวดน้ำอะไรพวกนี้ก็ต้องไปเล่นแบบพวก Xpander นะหรือว่า Ertiga นะครับผมเพราะว่า Sienta มันไม่มีที่พักแขนด้านข้างด้วยรูปแบบประตูนะฮะด้วยรูปแบบประตูที่มันเป็นแบบสไลด์มันก็เลยทำไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านหน้า Toyota Sienta 1.5V นะครับผมในรหัสรุ่น V เนี่ยก็เป็นรุ่นท็อปสุดของ Sienta เนาะฟังก์ชันการใช้งานต่างๆก็จะเยอะกว่ารุ่น G ค่อนข้างเยอะนะฮะในส่วนของด้านนอกก่อนแล้วกันด้านนอกที่ผมบอกไปก็คือในส่วนของไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ LED นะฮะมีไฟ daytime running light นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของไฟหรี่ที่เป็นแบบ LED ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED ถ้าเป็นตัว G มันจะเป็นหลอดไส้นะฮะซึ่งมันดูไม่สวยนะฮะ มันจะสวยที่รุ่น G เนี่ยแหละนะไอ Sienta เนี่ยนะ มาด้านในเนี่ยด้านในความแตกต่างมันก็มีเหมือนกันนะครับผม อย่างหน้าปัดเรือนไมล์อย่างเงี้ย หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม ถ้าเป็นรุ่น G เนี่ยไอตรงกลางมันก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลที่ไม่ใช่หน้าจอสีนะ แต่ถ้าเป็นรหัสรุ่น V นะ มันจะเป็นหน้าจอสีแล้วก็แสดงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองระยะทางที่ใช้ไประดับน้ำมันที่จะวิ่งได้นะครับแล้วก็ สกอร์การขับขี่ที่เราเคยทำได้มันจะมีอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3เนี่ยถ้าคุณขับแบบประหยัดประหยัดมากๆเนี่ยมันก็จะขึ้นแท่นอันดับ1นะฮะเป็นแท่นเหมือนรับรางวัลนะผมที่เคยทำได้เนี่ยผมทำได้17กิโลกว่า 17.2 นะถ้าจำไม่ผิด 17.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะที่ผมเคยทำได้นะนั่นคืออัตราการกินน้ำมันที่ประหยัดสุดๆของผมแล้วนะฮะแต่บางท่านเนี่ยเขาทำได้ 18 บางท่านเขาทำได้ 19อันนี้ก็ไม่รู้เขาขับยังไงนะฮะแต่ว่าผมมาขับแบบปกตินะมีเร่งแซงบ้างมีขับด้วยความเร็วสูงบ้างสูงของผมก็คือ120นะไม่ได้สูงกว่านี้แล้วนะครับผม มันก็จะประหยัดอยู่ประมาณนั้นนะฮะและคันนี้เนี่ยรองรับน้ำมัน E20 นะฮะคุณสามารถที่จะเติม E20 ได้แล้วก็ถังน้ำมันคันนี้มันค่อนข้างเล็กนะฮะมันเล็กนะเติม E20 ในราคาแค่ประมาณ 600-700 บาทเนี่ยก็เต็มถังแล้วนะครับผมน้ำมันเต็มถังของคันนี้ก็วิ่งได้ประมาณ400บวกลบนะฮะ400กิโลเมตรบวกลบอยู่ราวๆนี้แหละไม่เกินนี้หรอกนะฮะก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมเนี่ยโอเคเลยนะฮะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องแบบว่าไม่อยากเข้าปั๊มน้ำมันบ่อยนะฮะแล้วก็ใช้งานเยอะอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะกับคุณหรอกนะเพราะว่าคันนี้ถังน้ำมันมันเล็กนะฮะถ้าคุณใช้งานบ่อยใช้งานประจำใช้งานเยอะใช้งานหนักนะครับผมคุณก็ต้องเข้าปั๊มบ่อยเพราะว่าถังน้ำมันมันเล็กอันนี้ก็ ลองพิจารณากันดูก่อนนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันดีกว่านะเริ่มจากที่พวงมาลัยเลยนะครับพวงมาลัยของคนขับเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้มดูสวยงามดีนะเป็นหุ้มหนังมานะครับผมมี multifunction เอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะฮะแล้วก็ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเอาไว้ควบคุมหน้าจอ multi information display นะตรงกลางเนี่ยนะก็เอาไว้ควบคุมตรงนี้นะครับมีแค่นี้นะในส่วนของฟังก์ชันพวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยให้3ตำแหน่งนะมี3ตำแหน่งนะครับผมมีด้านหน้า2คู่เอ้ยคู่หนึ่งนะฮะด้านหน้า2ลูกนะฮะแล้วก็หัวเข่าคนขับอีก1ลูกนะฮะก็จะเป็น3ลูกนะทั้งหมดนะครับในส่วนของตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเล่น DVD นะครับผมที่สามารถเชื่อมต่ออะไรได้หลากหลายมากนะไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว HDMI ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Miracast MirrorLink นะฮะหรือว่าจะโหลดแอปจากใน front เลยก็ได้เพียงแค่คุณแชร์ Wi-Fi ให้เขานะฮะคุณแชร์ Wi-Fi ให้เขาแล้วคุณก็เข้าตัว iAuto Store นะฮะมันก็จะมีแอปพลิเคชันให้คุณโหลดนะมี YouTube มี Facebook มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยคุณก็ลองไปสมัครใช้งานดูได้นะครับผมนี่คือในส่วนของเครื่องเล่นนะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอสีซึ่งแสดงผลได้ค่อนข้างชัดเจนดีนะในส่วนของกล้องมองหลังเองก็ตามเนี่ยก็จะมีเส้นไกด์นะฮะเอาไว้กะระยะถอยจอดนะครับผมก็ทำให้เราเข้าถอยจอดได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะในส่วนของกล้องมองหลังก็สามารถปรับ มุมมองสามารถปรับมุมมองได้นะฮะเนี่ยคุณจะดูทางซ้ายอย่างเดียวหรือว่าจะดูซ้ายขวารวมกันหรือว่าจะดูข้างขวาอย่างเดียวก็สามารถดูได้นะซึ่งมันดีนะมันดีมากนะครับผมอันนี้คือในส่วนของกล้องมองหลังเนาะอันนี้คือในส่วนของเครื่องเล่นนะฮะก็สัมผัสก็ค่อนข้างไวนะค่อนข้างไวนะครับผมเนี่ยมันก็คล้ายๆระบบ Android แหละเนาะประมาณนั้นแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อดิจิตอลทีวีได้ด้วยนะเขาจะมีโหมด BTR ให้นะฮะก็ต้องถอด front ออกมาแล้วก็เสียบสายเขาเรียกว่าสายไอ้พวกสาย3สีด้านหลังของ front นะฮะก็สามารถที่จะดูดิจิตอลทีวีได้นะครับผมตรงนี้ถือว่าดีมากสามารถเชื่อมต่อ iPod ได้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแต่ข้อด้อยของเขาก็คือมันไม่ค่อยเสถียรนะครับอย่างที่ผมเคยใช้เนี่ยผมเชื่อมต่อ Miracast นะฮะไอ้ Miracast เนี่ยที่มีเนี่ยก็คือแชร์หน้าจอโทรศัพท์ขึ้น front ขึ้นหน้าจอวิทยุ ซึ่งมันเชื่อมต่อได้นะมันแชร์หน้าจอได้แต่มันกระตุกมากแล้วก็มันขาดขาดหายหายมันใช้แล้วหงุดหงิดนะมันใช้แล้วหงุดหงิดนะครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะถ้าท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรพวกนี้นะฮะก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะฮะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้นะฮะมันก็จะไม่เหมาะกับคุณนะครับผมนะแล้วก็จะมีข้อมูลของตัวรถด้วยนะความการประเมินเกี่ยวกับการประหยัดน้ำมันนะครับผมมันก็จะมีสกอร์ให้ในหน้าจอวิทยุนี่แหละ อ่ะถัดลงมานะครับเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแสดงผลดิจิตอลนะครับผมอัตโนมัติในที่นี้ก็คืออัตโนมัติทั้งทิศทางลมแล้วก็พัดลมนะฮะแรงลมเนี่ยมันจะอัตโนมัติในส่วนของอุณหภูมิเนี่ยคุณต้องปรับเอาเองนะฮะมันจะไม่อัตโนมัติทั้งหมดนะมีแค่ทิศทางกับตัวแรงลมเท่านั้นที่อัตโนมัติให้นะครับผมนี่คือในส่วนของเครื่องปรับอากาศมีที่วางของมีปลั๊ก outlet ให้1ตำแหน่งนะฮะด้านล่างมีเก๊ะวางของอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็มีรีโมทควบคุมหน้าจอด้านหน้าและหน้าจอด้านหลังมันจะมี2อันนะเนี่ยมันจะมี2อันนะครับผมมันจะไม่เหมือนกันนะอันเนี้ยควบคุมหน้าจอหลังนะส่วนอันใหญ่เนี่ยควบคุมหน้าจอหน้านะครับ แล้วก็มีที่วางรีโมทให้ ถัดลงมานะครับก็จะมีส่วนของเกียร์นะเป็นเกียร์ CVT นะเป็นเกียร์ CVT มี manual mode นะฮะมีบวกลบให้นะครับผมเอาไว้เล่นเกียร์ change เกียร์กันเนาะในส่วนของเกียร์ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมสวยงามดีเบรกมือเป็นแบบธรรมดานะฮะแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเนี่ยไม่มีนะต้องไปหาซื้อเอาเองนะครับผมที่คุณเห็นกันเนี่ยคือเขาซื้อมาใส่เองนะโดยปกติแล้วมันไม่มีที่พักแขนนะครับผมมันก็จะทำให้เราเวลาขับขี่เนี่ยก็อาจจะไม่ถนัดแล้วก็เมื่อยนะฮะมันไม่มีอะไรวางตรงนี้ไงก็ไปหาซื้อมาใส่ซะนะครับในส่วนของเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะสี two-tone เป็นเบาะหนังเทียมนะฮะเป็นหนังเทียมนะไม่ใช่หนังแท้นะฮะเป็นหนังเทียมสีส้มตัดดำนะครับเดินตะเข็บด้วยสีส้มนะฮะได้สีส้มเนี่ยดูสวยงามมากนะดูเท่ดีมันดูเท่ดีนะฮะนี่คือในส่วนของเบาะแล้วสภาพเบาะค่อนข้างสวยเลยคันนี้สวยมากนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 28,000 กิโลนะฮะสภาพเบาะคือใหม่มากๆใหม่จริงๆนะครับแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกในส่วนของช่องเก็บของจิปาถะอย่างข้างบนเนี่ยก็จะมีในส่วนของช่องวางของแล้วก็มีลมแอร์พัดเข้ามานะฮะเอาไว้แช่น้ำเอาไว้แช่น้ำนะเวลาอยากกินน้ำเย็นๆก็ใส่เข้าไปในช่องนี้แต่ว่ามันไม่ได้เย็นเจี๊ยบนะมันแค่ลดอุณหภูมิของน้ำให้มันกินอร่อยขึ้นนะฮะเนี่ยคือในส่วนของ cool box นะด้านบนมีช่องวางแก้วน้ำให้ซ้ายขวามีช่องวางของด้านบนมีเก๊ะใส่ของด้านล่างช่องเก็บของเยอะมากแล้วก็ที่แผงประตูเนี่ยก็จะมีที่วางขวดน้ำกับที่วางเอกสารด้วยนะฮะมันก็จะวางได้นะที่ขอบแผงประตูของประตูหน้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็มีสิ่งที่ผมจะเสริมนั่นก็คือคันนี้เนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ D เนี่ย central lock ไม่ได้ทำงานล็อกประตูให้อัตโนมัตินะคุณต้องล็อกเอาเองนะฮะถ้าคุณขี้เกียจรำคาญก็ไปหาไอ้ตัวนี้มาใส่นะครับเขาเรียกว่า OBD2 นะฮะเนี่ย OBD2 นะครับผมเสียบไว้ตรงฝั่งคนขับนะฮะเสียบแล้วมันจะมีอะไรมันจะมีอยู่หลายเวอร์ชันมากนะฮะอย่างอันเนี้ยเขาก็แค่ล็อกประตูอย่างเดียวเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ย central lock ก็จะล็อกประตูทั้งหมดนะครับก็ทำให้เราไม่ลืมไง แต่ถ้าคุณไปซื้อเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันที่มันสูงกว่านี้มันก็จะมีในส่วนของเวลาเบรกแรงๆไฟฉุกเฉินก็จะทำงานนะฮะอัตโนมัติ อันนี้แล้วแต่ซื้อนะแต่ว่าอันเนี้ยที่ผมมีเนี่ยเป็นแบบล็อกประตูธรรมดาอย่างเดียวเดี๋ยวผมเสียบไว้ให้เลยนะฮะท่านใดที่สนใจก็เอาไปเลยนะครับสำหรับอันนี้นะเดี๋ยวผมเสียบไปให้ก็ประมาณนี้นะสำหรับภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันต่อและโครงสร้างกันต่อว่าเป็นอย่างไรนะครับตามไปเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะผมเครื่องยนต์ของ Toyota Sienta ใช้รหัส 2 NRFE นะแรงม้าอยู่ที่ 108 แรงม้ามาพร้อมเกียร์ CVT นะครับผมและคันนี้เป็นปีโมเดล 2018 นะครับผมก่อนที่จะ Minor Change นะฮะสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นปี 2016 และ 17 นั่นก็คือในส่วนของกรองอากาศนะครับผมหลายๆท่านไม่รู้หรอกนะฮะคือปี 16 กับปี 2017 เนี่ยไอกรองอากาศมันจะอยู่ด้านหลังเครื่องเนี่ยไอกรองเนี้ยมันจะอยู่ด้านหลังเครื่องแต่พอมาเป็นปี 2018 เขาย้ายจากกองด้านหลังมาอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะเหมือน Toyota Vios อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้นะอันนี้ผมก็บอกให้เป็นข้อมูลนะผมและคันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วกรองอากาศมาอยู่ด้านหน้าทำให้เวลาเราซ่อมบำรุง เราจะเปลี่ยนกรองอากาศหรือว่ากรองอากาศมาทำความสะอาดมันทำได้ง่ายขึ้นนะไอ้รุ่นที่ผมใช้อยู่มันอยู่ด้านหลัง เวลาจะเอาออกมาทำความสะอาดเนี่ยต้องเปิดฝาครอบเครื่องออก มันเราต้องเอื้อมเข้าไปข้างในซึ่งมันยากนะฮะซึ่งมันยากมากนะครับผมอันนี้ทำได้ดีแล้วเอาย้ายมาข้างหน้าเนี่ยคือดีมาก แล้วก็มีนี่เพิ่มเข้ามาด้วยช่องดูดลมนะฮะช่องดูดลมเข้า ตัวกรองเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ด้านหน้าเหมือนกันนะฮะเนี่ยมันจะมีพลาสติกครอบเข้ามาเก็บงานได้ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับไอของผมเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้เอง มันมีอยู่แค่ท่อนนี้นะฮะไอ้ด้านหน้าตรงนี้ไม่มีนะครับผมในเวอร์ชันนี้เขามีมาให้แล้วนะฮะก็เก็บงานได้ค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผมในส่วนของโครงสร้างนะฮะโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะฝากระโปรงแก้มข้างคานหน้าสภาพสวยนะฮะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยทั้งประตูด้านหน้าประตูสไลด์ประตูด้านท้ายสภาพสวย 100% นะฮะไม่มั่นใจพาช่างมาดูขับเข้าศูนย์เช็คได้ ให้ช่างศูนย์เขาตรวจสอบเลยว่าโครงสร้างมีซ่อมบำรุงอะไรมาหรือเปล่าประวัติเป็นยังไงบ้างมีชนหนักมีเคลมประกันอะไรไหมคุณไปเช็คได้เลยนะฮะไปเช็คได้เลยนะผมคันนี้สภาพ confirm เลยว่า 100% นะครับผมอันนี้คือในส่วนของโครงสร้างนะครับผมก็เพียงเท่านี้แหละนะไม่ได้มีอะไรมากนะผมเพราะว่าคันนี้มันสวยอยู่แล้วนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 28,000 กิโลนะฮะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 620,000 บาทนะผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 0901011019 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนคอยติดตามกันไว้นะครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ